สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ New Love ของเรานะคะว่าเขาเป็นคนแบบไหน คนที่จะเข้ามาเนาะและก็สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเป็นยังไงพร้อมคำแนะนำนะคะ ทีนี้เรามีไพ่มาให้เลือกกันสามกองค่ะ เป็น pick a card สามกอง ให้เลือกหลับตานะคะทำสมาธิแล้วลืมตาขึ้นมาเลือกตามความรู้สึกไม่ใช่ความคิดนะคะ และอย่าลืมว่าอันนี้เป็นเพียง general reading เท่านั้น ถ้าหากอยากเช็คดวงส่วนตัว จะต้องทักมาทางเพจดูนะคะ ลองทักมาทางเพจทาง Facebook และ Instagram ของ Luminate Vision ห้าหก นะคะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่งที่เลือกลูกเต๋าอันนี้นะคะ มาดูกันว่าเขาเป็นคนนิสัยยังไง เขาเป็นคนที่ลังเลที่สงสัยค่ะ ถ้าไปยังไงก็ไปไม่สุด เนาะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะคุยทางโลกออนไลน์มากกว่า หรือเป็นคนไกลที่อยู่ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ จะเน้นเป็นออนไลน์มากกว่า เป็นคนที่คิดว่าตัวเองมีความสุขแล้วด้วย พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แต่มันก็ยังไม่สุดนะคะ คืออาจจะพึงพอใจในระดับมากๆ แต่ยังไม่มากที่สุดเท่าที่เขาต้องการ เป็นคนที่ เขาเรียกไงอะ เอาตัวเองเป็นหลักมากกว่า ไม่ได้เอาคนอื่นเป็นบรรทัดฐานของชีวิตตัวเอง และเป็นคนที่ตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ลองดูได้จากจากตรงนี้นะคะ ไปยังไปไม่สุดของในเรื่องของชีวิตตัวเอง แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้สงสัยไม่ว่าจะทำการงานการเงินอะไรก็ตาม เขาก็จะเป็นคนขี้สงสัยว่าตรงจุดนี้จะทำได้ไหม จุดนั้นจะทำไปได้ดีไหม ก็จะเป็นคนประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคำขยายกันของไพ่สามใบนี้ ตัวนี้จะบ่งบอกเรื่องความสัมพันธ์คุณถ้าคุณได้คบกับเขาจะเป็นอย่างไร จริงๆความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเห็นไหม ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะนั้น คุณจะต้องดูให้ดีค่ะว่าสิ่งที่คุณได้รับมามันคือหัวใจหรือเรื่องเงินทอง เขาต้องการอะไร ใช่ไหม เพราะว่าอ่าลองคุณลองดูอันนี้เป็นเงินนี้เป็นรถ อันนี้เป็นคนที่เอามาสิ เอามาให้ฉันสิ เนี่ย ฉันต้องการเงินต้องการอะไรนะ อย่าปิดตาทั้งหมดค่ะ เขาบอกว่าให้ลืมตาไว้สักข้างหนึ่ง ให้ดูความเป็นจริงว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันเป็นยังไง มันเป็นความรักหรือมันเป็นผลประโยชน์ ให้ชั่งน้ำหนักให้ดี เพราะคนคนนี้จะค่อนข้างมีความ จะพูดอย่างนี้พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีค่ะ หรือต้องการในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะนั้นมันไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ คือบางคนคือเอาความทุ่มเทความรักมาให้ แต่เขาก็อยากให้คุณนะได้พิจารณาไตร่ตรองเหมือนชั่งน้ำหนักว่าสิ่งสิ่งนี้ควรดีแล้วใช่ไหม หรือว่ามันเหมาะสมหรือเปล่ากับสิ่งที่เขาเอามาให้เรา เขาทำทุ่มเทเพื่อเราจริงๆหรือเปล่า หรือเพื่อผลประโยชน์ หรือเพื่อความรัก เพราะว่าหลายๆคนก็รักเราและก็มอบทุกสิ่งให้เรา มันก็มีในกรณีแบบนั้นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าในกรณีอีกแบบนึงก็มีเมื่อในเชิงผลประโยชน์ เพราะนั้น เนี่ยค่ะ เราจะมองในมุมเดียวไม่ได้ ถ้าเรามองหลายๆมุม เราจะเห็นอะไรที่เป็นมุมกว้างเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ลองชั่งน้ำหนักให้ดีทีนี้ลองมาดู ไพ่ใบนี้นะคะ จริงๆไพ่ใบนี้จะบ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณนะ มันจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเด็ก ถ้าไม่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเด็ก ก็มีความเกี่ยวกับว่าคุณจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้ซึ่งกันและกันก่อน เรียนรู้ให้ดีก่อนว่าคนคนนี้เข้ามาในจุดประสงค์อะไร เข้ามาในเชิงความรักไหม ยังไม่อยากให้รีบในความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราเจอคนที่ เบื้องหน้าเป็นอีกแบบ เบื้องหลังเป็นอีกแบบอย่างเงี้ย คุณก็จะมาเสียใจทีหลังเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นในนี้ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี บอกเลยว่าเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ มันเป็นเพียง general reading นะคะ ถ้าคุณอยากจะเช็คดวงส่วนตัวคุณก็ติดต่อมาทาง Instagram หรือ Facebook Fanpage ก็ได้นะคะ เพื่อมาเช็คดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นแค่แนวโน้มคร่าวๆเนาะ ค่ะ ทีนี้ก็ถ้าใครกังวล <laughs> อย่าไปกังวลมากนะคะ เพราะมันเป็นเพียง general reading อย่างที่บอกเนาะ ค่ะ ก็อย่างไงก็ลองไปเล่นคลิปอื่นดูได้นะคะ เพื่อความสบายใจ ถ้าอย่างไงก็ จบการทำนายเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งแล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับคนกองที่สองนะคะ ที่เลือก Evil Eyes นะคะ คนกองนี้นะคะ เรามาดูตัวตนเขาก่อนว่าเขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนที่ จะพูดไงชอบความหรูหราในชีวิต แต่ว่าถ้าเจอเรื่องอะไรที่เขารู้สึกว่า เขารับไม่ไหว เขาจะเป็นคนที่ถอยง่ายมาก เขาเป็นคนลักษณะประมาณนี้ แต่ เขามีความมั่นคงทางการงาน การเงินอาจจะถอยบ้าง แต่การงานเขามีความมั่นคง และมีความมั่นคงทางด้านความรักให้กับคุณด้วยนะคะ อ่า แต่ว่าเขาจะอาจจะยังไม่ได้ take care ดีอะไรขนาดนั้น การความ take care ของเขาอะค่ะ อาจจะไม่ได้เท่าที่ควรเท่าที่เราต้องการ เพราะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้วางแผนอะไรได้รอบคอบขนาดนั้น แต่สิ่งดีๆที่เขามีให้คือเขามีความมั่นคงให้กับคุณนะ ถ้าคุณให้โอกาสเขาอะค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่สามารถเชื่อว่าคนคนนี้สามารถพัฒนาตัวเองได้ ไปในเวอร์ชั่นที่ดีได้ ถ้าเขารู้จักคุณและคุณรู้จักที่จะเรียนรู้ค่อยๆบอกเขานะคะ ตัวตนเขาก็จะประมาณนี้ เรามาดูไพ่สามใบล่างกัน ไพ่สามใบล่างจะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่คุณคบกัน ด้วยความที่เขาเป็นคนท้อถอยอะค่ะ คุณจะรู้สึกแบบ โดดเดี่ยว เหมือนผู้ชายคนนี้ แรกๆจะเป็นแบบนั้น ความสัมพันธ์เหมือนหยุดชะงัก เหมือนต้องนั่งรอเวลาว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์มันจะมั่นคงสักทีนะ ฉันจะต้องรอไปอีกนานแค่ไหน ตอนแรกคุณจะเป็นอย่างนี้ แต่วันหนึ่งอะค่ะ เมื่อเขาพัฒนาปรับปรุงตัว หรือเมื่อคุณได้เรียนรู้จักกัน คุณเห็นเทียนนี้ไหม เขาจะมาจุดประกายแสงสว่างให้กับคุณ เขาจะยอมเริ่มต้นพัฒนาตัวเองเพื่อคุณ เพราะนั้น New Love คนนี้ค่ะ ค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่แน่นอนนะคะ คนนี้มาดูไพ่คำแนะนำอ่ะ ไพ่ไพ่คำแนะนำอันนี้นะคะ Reconciliation บ่งบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนในอดีตชาติ หรือเป็นคนเก่าที่เอ่อเป็นแฟนเก่าหรืออะไรก็ได้ที่กลับมาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ เขาพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเพื่อคุณนะคะ หรือถ้าเป็นคนในอดีตชาติคุณไม่เคยเจอกันมา คนคนนี้คุณมาเจอกันคุณจะรู้สึกเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้คุณต้องค่อยๆดูใช้เวลาค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่บ่งบอกว่าถ้าคุณเจอกันแล้ว คุณต้องใช้เวลาศึกษาดูใจ คอยเรียนรู้คอยบอกซึ่งกันและกัน เพื่อไม่ให้โดดเดี่ยวเดียวดายเหมือนแบบนี้ แต่จริงๆ ถ้าในมองอีกในอีกมุมหนึ่งนะคะ ถ้าคุณคบกันไปอะในยามที่คุณโดดเดี่ยวอะในยามที่เขาหรือคุณก็ตามโดดเดี่ยว มันจะไม่ไม่มีไม่มีความรู้สึกแบบนั้นอีกต่อไปนะ ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาปรับปรุงตัวได้ค่ะ ทั้งทั้งสองเข้ามาสามารถจูนกันได้ อะไรสิ่งทุกอย่างที่ติดชะงักอยู่แบบนี้ มันก็จะมีหนทางให้คุณสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้นะคะ ฉะนั้นคุณก็ลองดูแล้วกันค่ะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้คุณจะพัฒนาไปทางไหนก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะ แต่ถ้าอันนี้เป็นเพียง general reading แต่ถ้าใครสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวว่าความ new love ของคุณเป็นยังไง คุณสามารถที่จะติดต่อมาทาง Instagram หรือ Facebook Fanpage ได้ทาง Luminate Vision ห้าหก นะคะ ยินดีเสมอเลยเข้ามาสอบถามได้เรื่อยๆเลย มีหินมงคลด้วยนะคะไว้เสริมเรื่องความรักการงานการเงินต่างๆ สวัสดีค่ะสำหรับคนกองที่สามที่เลือกแหวนอันนี้นะคะ มาดูแถวบนกันก่อนว่าตัวตนของ New Love ของคุณเป็นยังไง คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีความแบบต่อต้านโชคชะตาสูงมาก เช่นตัวฉันเองก็พอ <laughs> อะไรประมาณนี้ เป็นคนที่ไม่ได้ติดต่อโลกภายนอกอะไรมากขนาดนั้น มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงในความที่เรารู้สึกเนาะ ก็เขาอะค่ะ เป็นบางครั้งเขาจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ด้วยความที่คิดว่าโชคชะตาเนี่ย มันต้องทำด้วยตัวเองอะ มันไม่ได้มีความโชคลาภโชคดีอะไรมาขนาดนั้นนะคะ เขาก็เลยจะมีความคิดเป็นของตัวเองสูง อืม ไม่ถึงกับอีโก้ขนาดนั้น แต่ก็มีความเป็น เป็นตัวเองสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เชื่อในความคิดตัวเอง ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง แต่บางครั้งก็ตัดสินใจได้ไม่ดีพอนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ อ่าเขาเรียกไงอะจิตวิญญาณเขาก็ค่อนข้างจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้เหมือนเขาเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจ เพราะนั้นตรงนี้ค่ะ เป็นคนที่รู้จักที่ จะพัฒนาด้านการงานการเงินตัวเองได้ดีด้วย ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เพราะด้วยความที่เขาคิดว่าเขาไปต่อได้ นะคะ อาจจะไม่ได้เชื่อโชคชะตาทั้งหมด หรือถ้าเป็นคนที่เชื่อในเรื่องโชคชะตา เขาก็จะไม่มีวันที่จะละเลยในสิ่งดีๆที่เขาได้รับ แต่บางครั้งเหมือนโชคชะตาอาจจะเล่นตลกกับเขา สิ่งที่เขาสมมติเขาทำดีแต่ทำดีไม่ขึ้นเป็น feel ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้แต่คนคนนี้ ยังไงก็เป็นคนที่ไม่ย่อท้อ ชีวิตต้องก้าวหน้าต่อไปและต้องดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแบบนี้เลย ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ สามใบล่างนี้ ถ้าคุณอยู่กับเขานะ มันมีความเอ็นดูซึ่งกันและกันนะเหมือนแม่เอ็นดูลูกเห็นไหม ไม่คุณก็เขาจะต้องมีคนนึงเด็กกว่าคนนึงผู้ใหญ่กว่า เขาจะมองว่า แบบอยากดูแลคุณอยาก take care คุณ แต่ว่าคุณเห็นไหมคนนี้อาจจะเป็นคนธรรมะธรรมโมก็ได้ อาจจะพากันไปในทางธรรม พาไปแบบ เขาเรียกอะไรอะเข้าวัดวิปัสสนากรรมฐานหรือชวนกันทำบุญก็ได้นะคะ ดูจากใบนี้เดี๋ยวจะประมาณว่าอ่ะดูแลซึ่งกันและกันมอบสิ่งดีๆให้กัน คนคนนี้จะคอยมาแบบมอบสิ่งดีๆให้กับคุณเนี่ยถ้าคุณคบกันน่ะ มันค่อนข้างจะมีความสุข หรืออาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะ มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกัน หรือไม่ก็ มีโอกาสเดินทางมาหากันก็ได้ค่ะ ในที่นี้สามารถเป็นคนต่างประเทศหรือคนไทยได้หมด แต่โชคชะตาจะพาคุณน่ะมาเจอกันเองนะคะ อืม ในสักวันหนึ่ง เมื่อเมื่อเวลาที่มันสมเหตุสมผลและคุณจะเจอเขาใน ในรูปแบบที่ ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ อืม ก็มาดูไพ่คำแนะนำกัน Let go out ขอโทษค่ะ Let go of control issue จริงๆอะค่ะ สถานการณ์ที่คุณเจอตอนนี้ก่อนที่คุณจะมาเจอ New Love อะค่ะ คุณจะต้องปล่อยผ่านสิ่งที่เป็นปัญหาตรงนี้ก่อน ปัญหาที่คุณเจออยู่ทุกวันนี้คุณต้องค่อยๆให้มันคลี่คลาย มันจะมีแนวทางที่ เหมือนปัญหาค่ะ มันก็จะมีทางที่จะค่อยๆหายไปในส่วนของมันเอง เพราะนั้นคุณไม่ต้องไปฝืนโชคชะตาหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนผ่านมีดีมีร้ายธรรมดานะคะ คุณไม่ต้องเอ่อ เขาเรียกอะไรอะน้อยใจโชคชะตาเพราะแต่ละคนเกิดมาไม่มีต้นทุนไม่เหมือนกัน วาสนาก็ต่างกันถูกไหมคะ ยกเว้นแต่ว่าเราจะเติมบุญบารมีเท่าไหร่ แต่จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้เข้าวัดเข้าวาหรือทำบุญก็ได้นะคะ ทำบุญที่ไหนก็ได้ที่คุณสบายใจ นะ ก็เป็นการทำบุญหมด เพราะนั้นถ้าถ้าคุณทำตรงนี้ค่ะ เหมือนมีสติกลับมา มีความสบายใจมากขึ้น ก็เชื่อว่าคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็คุณอาจจะได้พบกับคนคนนี้ในได้ในเร็ววันก็ได้เหมือนบุญเสมอกันประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้ทาง Instagram หรือ Facebook Fanpage Luminate Vision ห้าหก นะคะ ในนั้นจะมีสร้อยข้อมือหินด้วยค่ะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะเครื่องรางบูชา ลองมาสนใจถ้าสนใจลองมาสอบถามหรือมาดูก่อนได้ทางเพจและ Instagram นะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย